ไม่เขาเรียกว่าเต้าพญานาคนะคะ เต้าพญานาคจะมีอยู่ประมาณสิบสองเต้า เหมือนกับเหมือนกับหมาเห็นไหมหมาจะมีนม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 แต่มันจะมีไม่เยอะใช่ไหมคะ แต่พญานาคเนี่ยจะมีสิบสองเต้า เพราะเวลาเราจุดเทียนจุดธูปเนี่ย เราจะเอาเลขสิบสองมาจากไหน หนึ่งปีมีกี่เดือน เข้าใจหรือยัง อ่า แต่ละเดือนนะคะ ฉะนั้นเอาแต่ละเดือนมาไว้ในพญานาคตัวนี้ ดังนั้นหนึ่งปีมันมีสิบสองเดือนใช่ไหม ก็เลยเอาสิบสองเต้ามาใส่กับพญานาคนั่นเองนะคะ อ่ะโอเค
ขึ้นมาดูน่ากลัวมากเลย
ไหนใครเคยขึ้นมาบ้างเอ่ย โอเคไปเรากล่าวคำบูชาองค์หลวงปู่ดูลพร้อมกันตั้งนะโมสามจบค่ะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะว่าตะว่าพร้อมกันเลยยะถา รายะปฏิคาโขมันทาเน อิติอาหะภะคะวา ยะถารายะปฏิคาโขมันทาเน อิติอาหะภะคะวา ยะถารายะปฏิคาโขมันทาเน อิติ